ลองนึกภาพดูสิคะหากวันนี้คุณสามารถเปิดประตูแห่งโชคลาภเปิดเส้นทางเงินทอง และเสริมพลังบุญให้หนุนนำชะตาชีวิตของคุณได้จริงๆเพียงแค่ใช้หัวใจและเสียงแห่งศรัทธาคุณจะเลือกทำหรือไม่เพราะสิ่งที่กำลังจะได้ยินต่อจากนี้ไม่ใช่เพียงคำพูดธรรมดาแต่เป็นถ้อยคำที่เปี่ยมด้วยพลังเป็นมนตราศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกสืบทอดมาเพื่อดึงดูดทรัพย์สินเงินทองเสริมบารมีและเปิดหนทางแห่งความมั่งคั่งให้กับผู้ที่ตั้งใจจริงทุกคำที่คุณได้ยินจะค่อยๆซึมลึกเข้าสู่ใจคุณและทำให้คุณสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงทีละน้อย ราวกับจักรวาลกำลังหันมาส่องแสงเมตตาให้กับชีวิตคุณ เพราะไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญทุกอย่างล้วนมีเหตุและผลบุญที่คุณเคยสร้างความศรัทธาที่คุณกำลังตั้งและคาถาที่คุณกำลังจะได้ยินจะกลายเป็นพลังสามประสานที่ช่วยเปิดทางชีวิตคุณอย่างแท้จริงจงปล่อยใจของคุณให้สงบตั้งจิตให้มั่นแล้วฟังต่อเนื่องไปจนจบคุณจะเข้าใจด้วยตนเองว่าทำไมบทบรรยายนี้ถึงถูกเรียกว่าเป็นประตูแห่งโชคลาภ และก่อนที่เราจะเริ่มต้นหากสิ่งที่คุณกำลังฟังอยู่นี้มีคุณค่าและเป็นกำลังใจให้กับชีวิตของคุณอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นแรงสนับสนุนกดแชร์ เพื่อแบ่งบุญแบ่งพลังดีๆให้กับคนรอบตัวกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะไม่พลาดเนื้อหาศักดิ์สิทธิ์ที่นำพาความมั่งคั่งมาสู่ชีวิตและหากใจคุณศรัทธาอย่าลืมกด Super Thanks เพื่อร่วมสร้างแรงบุญแรงศรัทธาให้พลังแห่งโชคลาภส่งต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด คาถาเรียกทรัพย์นั้นเปรียบเสมือนสะพานแห่งบุญที่เชื่อมโยงใจเราเข้ากับพลังแห่งจักรวาลเมื่อเอ่ยถ้อยคำอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยความศรัทธาหัวใจย่อมสั่นสะเทือนให้เกิดพลังบุญอันหนุนนำเปิดเส้นทางแห่งเงินทอง ให้ไหลเวียนมาสู่ชีวิตการเสริมบุญด้วยการสวดคาถาไม่ใช่เพียงการขอแต่เป็นการตั้งจิตแน่วแน่ยอมเปิดรับพลังบวกและผลแห่งบุญที่เราสร้างสมมาแต่ครั้งอดีต
เมื่อใจตั้งมั่นดวงชะตาย่อมพลิกผันจากทางตันกลายเป็นทางสว่างจากความติดขัดกลายเป็นการเปิดประตูรับโชคลาภการสวดคาถาด้วยความเคารพเหมือนการเคาะประตูแห่งฟ้าให้เทพเทวารับรู้ถึงความตั้งใจของเราไม่ว่า จะเป็นการเรียกทรัพย์ให้ธุรกิจรุ่งเรืองการทำมาหากินมีกำไรหรือแม้แต่การเปิดทางเงินทองอย่างไม่ขาดสายทุกสิ่งย่อมเริ่มจากความเชื่อและศรัทธาในพลังบุญ หลายท่านที่ได้สวดคาถาเรียกทรัพย์ควบคู่กับการทำบุญทำทานรักษาศีล และเจริญภาวนาต่างประสบกับการเปลี่ยนแปลงทั้งทางใจ และทางกายเพราะคาถาไม่ได้เพียงดึงดูดเงินทอง แต่ยังดึงดูดความเมตตาจากผู้คนโอกาสใหม่ๆ และหนทางแห่งความสุขสงบเมื่อบุญเก่า และบุญใหม่ผสานกันพลังศักดิ์สิทธิ์ จึงเปิดหนทางแห่งความสำเร็จให้เห็นเป็นรูปธรรม ขอให้ผู้ที่สวดมนต์ภาวนาด้วยคาถาเรียกทรัพย์ตั้งจิตน้อมไปในความกตัญญูระลึกถึงคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเมื่อใจบริสุทธิ์บุญย่อมไหลหลั่งเข้ามาเงินทองย่อมตามมาไม่ขาดสายดั่งสายน้ำที่ไม่เคยเหือดแห้งเสริมบุญหนุนนำชะตาให้มั่นคงเปิดทางการเงินให้กว้างไกลพร้อมรับพรจากฟ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ
อย่าลืมว่าคาถาเป็นเพียงเครื่องมือหนทางแห่งบุญคือหลักฐานแท้จริงยิ่งทำบุญยิ่งแบ่งปันยิ่งรักษาศีลและใจให้สงบเงินทองและโชคลาภยิ่งวิ่งเข้ามาหาเพราะพลังงานที่เราแผ่ออกไปจะย้อนกลับมาสู่เราอย่างทวีคูณ การสวดคาถาเรียกทรัพย์นั้นหากประกอบด้วยจิตศรัทธาที่บริสุทธิ์ย่อมเหมือนการปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งโชคลาภลงในใจของตนเองทุกครั้งที่เราสวดเสียงแห่งมนตราจะก้องกังวานไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาและครูบาอาจารย์ผู้คุ้มครองเมื่อเขาได้ยินเสียงแห่งความตั้งใจนั้นก็จะเมตตาอบอุ้มส่งพลังบุญหนุนนำให้ชีวิตพบเจอแต่ความรุ่งเรืองทั้งการงานที่เคยติดขัดก็จะค่อยๆคลี่คลายเงินทองที่เคยไหลออกมากกว่าที่เข้าก็จะกลับสมดุลและมีโอกาสได้พบช่องทางใหม่ในการสร้างรายได้ เมื่อเราภาวนาไปพร้อมกับการทำความดีเช่นการใส่บาตรการปล่อยสัตว์การให้ทานแก่ผู้ยากไร้หรือแม้แต่การรักษาน้ำใจผู้อื่นบุญเหล่านั้นจะกลายเป็นแรงเสริมให้คาถาที่เราสวดทรงพลังยิ่งขึ้นเงินทอง ที่ได้มาจะไม่ใช่เพียงตัวเลขในกระเป๋าแต่เป็นทรัพย์ที่มาพร้อมความสุขความสงบ และความมั่นคงในใจเพราะทรัพย์ที่เกิดจากบุญจะคงอยู่ยาวนานไม่แตกสลายง่ายดาย หลายคนที่ปฏิบัติอย่างต่อเนื่องจะสังเกตได้ว่าโชคชะตาเริ่มเปลี่ยนจากหนักเป็นเบาเหมือนมีแสงสว่างส่องทางไปข้างหน้าเรื่องร้ายที่เคยเผชิญก็จะกลายเป็นบทเรียนและผลักดันให้ก้าวสู่สิ่งที่ดีกว่าความบังเอิญที่น่าอัศจรรย์จะเกิดขึ้นบ่อยครั้งทั้งการได้เจอคนที่หยิบยื่นโอกาสการได้รับความช่วยเหลือจากคนแปลกหน้าหรือแม้แต่การได้เงินทองโดยไม่คาดฝันสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเครื่องยืนยันว่าพลังบุญและคาถาได้ทำงานอย่างแท้จริง ยิ่งสวดด้วยใจที่แน่วแน่ยิ่งทำบุญด้วยใจที่ไม่หวังผลตอบแทนเส้นทางเงินทอง ก็จะยิ่งเปิดกว้างเหมือนทุ่งนาอันอุดมสมบูรณ์ที่รอการเก็บเกี่ยวความสุขความมั่งคั่งและความสำเร็จจะเข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่หยุดยั้ง เมื่อใจเราเปล่งเสียงแห่งคาถาออกมาความสั่นสะเทือนของเสียงนั้นไม่เพียงสะท้อนอยู่ในหัวใจของเราเองแต่ยังแผ่กระจายออกไปสู่จักรวาลก่อเกิดเป็นแรงดึงดูดให้พลังบุญและโชคลาภเคลื่อนเข้ามาในชีวิตอย่างไม่ขาดสายเหมือนสายน้ำที่ไหลรินไม่รู้จบหากสวดบ่อยครั้งและทำด้วยความศรัทธาแท้จริงพลังที่เกิดขึ้นจะยิ่งทับถมหนาแน่นเหมือนภูเขาโอบล้อมชีวิตให้มั่นคง และอุดมสมบูรณ์
ทุกลมหายใจที่เราใช้ในการภาวนาเปรียบเสมือนการบ่มเพาะพลังแห่งบุญเมื่อบุญค่อยๆก่อตัวขึ้นในจิตใจ ก็จะขจัดความกังวลความกลัว และความขาดแคลนออกไปแทนที่ด้วยความสว่างไสว และความมั่นใจพลังศักดิ์สิทธิ์ จะเข้ามาเติมเต็มชีวิตให้มีแต่หนทางก้าวหน้าการงานจะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนการค้าขายจะมีลูกค้าเข้ามาไม่ขาดและผู้คนรอบตัวจะเปลี่ยนจากความเฉยเมยมาเป็นความเมตตาและเกื้อกูล การสวดคาถาเรียกทรัพย์ยังเปรียบได้กับการสร้างกำแพงแห่งแสงที่ปกป้องเราจากพลังลบและสิ่งที่ฉุดรั้งชีวิตไม่ให้ก้าวหน้าเมื่อใจเราอยู่ในพลังแห่งศรัทธาความคิดที่เป็นมงคลย่อมดึงดูดสิ่งดีเข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ว่า จะเป็นการเงินโชคลาภหรือแม้กระทั่งสุขภาพกายใจที่ดีเพราะทรัพย์แท้จริงไม่ได้มีเพียงเงินทองเท่านั้นแต่ยังรวมถึงความสุขความสงบและมิตรภาพ ที่มั่นคง
ผู้ที่ตั้งใจสวดอย่างจริงจังมักจะพบความเปลี่ยนแปลงอย่างน่าอัศจรรย์ในชีวิตเหตุการณ์ที่ดูเหมือนไม่มีทางออกกลับเปิดทางกว้างโชคที่คิดว่าเป็นเพียงความฝันกลับกลายเป็นความจริงเงินทอง ที่เคยรั่วไหลกลับไหลกลับเข้ามาอย่างไม่คาดคิดสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะแรงบุญที่สะสมผสานกับพลังแห่งมนตราจนกลายเป็นพลังดึงดูดมหาศาลที่จักรวาลไม่อาจปฏิเสธได้ ยิ่งเราสวดด้วยใจที่สงบไม่เร่งรีบไม่คาดหวังจนเกินไปแต่เชื่อมั่นในกฎแห่งบุญและกรรมหนทางเงินทองก็จะยิ่งชัดเจนและมั่นคงยิ่งขึ้นราวกับต้นไม้ใหญ่ที่หยั่งรากลึกในแผ่นดินได้รับน้ำและแสงแดดอย่างพอเหมาะย่อมแตกกิ่งก้านและผลิดอกออกผลให้เก็บเกี่ยวได้ไม่สิ้นสุด การสวดคาถาเรียกทรัพย์นั้นมิได้เป็นเพียงการท่องคำศักดิ์สิทธิ์แต่คือการปรับจิตและใจให้ตรงต่อกระแสแห่งบุญเมื่อเราตั้งมั่นในความศรัทธาเหมือนเราได้ส่งสัญญาณแห่งความปรารถนาอันบริสุทธิ์ไปยังฟ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพลังงานนั้นจะกลับคืนมาเป็นโอกาสที่จับต้องได้เป็นโชคลาภ ที่ค่อยๆไหลเข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัวสิ่งที่เคยปิดกั้นกลับเปิดออกความสำเร็จที่ เคยอยู่ไกลกลับเข้ามาใกล้ขึ้น ในทุกครั้งที่เสียงมนตราดังก้องอยู่ในใจเราจะสัมผัสได้ถึงความสงบความมั่นคงและแรงบันดาลใจที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นในชีวิตเหมือนมีแสงสว่างนำทางให้ก้าวไปสู่หนทางที่ดีกว่าผู้ที่ศรัทธาอย่างแท้จริงจะพบว่าโชคชะตาเริ่มผ่อนปรนสิ่งที่เคยหนักกลายเป็นเบาและสิ่งที่เคยยากกลับกลายเป็นเรื่องง่ายดายราวกับมีมือที่มองไม่เห็นคอยชี้นำการทำบุญควบคู่กับการสวดคาถาเป็นเสมือนการเติมน้ำให้แก่ต้นไม้แห่งบุญที่เราปลูกไว้ในใจเมื่อรดน้ำอย่างสม่ำเสมอต้นไม้ย่อมเติบโตแตกกิ่งก้าน และออกผลแห่งความมั่งคั่งโชคลาภและความสำเร็จให้เราได้เก็บเกี่ยวไม่รู้จบการทำความดีเพียงเล็กน้อยเช่นการยิ้มให้ผู้อื่นการให้อภัยหรือการช่วยเหลือด้วยน้ำใจล้วนกลายเป็นส่วนเสริมให้คาถามีพลังมากขึ้น เมื่อบุญและมนตราหลอมรวมกันจักรวาลย่อมสอดประสานพลังงานเพื่อดึงสิ่งดีเข้ามาสู่ชีวิตเงินทอง ที่เคยขาดมือกลับมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องผู้ใหญ่เมตตาเจรจาค้าขายราบรื่นงานที่เคยสะดุดกลับฟื้นคืนความสุขใจและความอุดมสมบูรณ์ก็จะปรากฏให้เห็นเป็นจริงทีละขั้น
อย่าลืมว่าทุกสิ่งเริ่มจากจิตใจหากเรามีศรัทธาอันมั่นคงไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคคาถาที่เปล่งออกมาจะทรงพลังยิ่งนักและหนทางแห่งเงินทองโชคลาภ และความสุขสงบจะถูกเปิดออกอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อเรายังคงภาวนาด้วยคาถาเรียกทรัพย์อย่างต่อเนื่องพลังที่เกิดขึ้นในใจจะค่อยๆแผ่กว้างออกไปเหมือนคลื่นน้ำที่กระเพื่อมไม่รู้จบคลื่นแห่งบุญนี้ จะเชื่อมต่อกับพลังงานที่ดีในจักรวาลทำให้สิ่งที่เราปรารถนาเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ขึ้นทีละน้อยความตั้งใจที่มั่นคงย่อมเป็นแม่เหล็กดึงดูดโชคลาภ และความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเงินทองที่ไหลเข้ามาการงานที่ก้าวหน้าหรือแม้แต่คนรอบข้างที่พร้อมจะให้การสนับสนุน การสวดด้วยใจที่อ่อนน้อมจะเปิดทางให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรับรู้เมื่อท่านเห็นความจริงใจของเราท่านย่อมช่วยหนุนส่ง และมอบพรให้เรื่องราวที่เคยติดขัด ก็จะได้รับการคลี่คลายความฝันที่เคยคิดว่าไกลเกินเอื้อมก็จะกลายเป็นจริงทีละก้าวราวกับว่าชีวิตได้รับการโอบอุ้มจากพลังที่มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้จากผลลัพธ์ที่ปรากฏชัด ยิ่งสวดยิ่งทำความดียิ่งรักษาใจให้สงบสิ่งเหล่านี้จะเป็นเชื้อไฟให้พลังบุญคงอยู่ และไม่เสื่อมคลายเหมือนเปลวไฟแห่งศรัทธาที่ไม่ดับลงแม้ในคืนที่มืดมิดเปลวไฟนั้น จะนำพาเราไปสู่เส้นทางแห่งความเจริญรุ่งเรืองมีทั้งทรัพย์สินเงินทองความมั่นคงในชีวิตและความสงบในจิตใจ เมื่อเรามีศรัทธาและลงมือปฏิบัติอย่างต่อเนื่องเราจะพบว่าชีวิตเริ่มเปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยคาดคิดโชคเล็กๆน้อยๆ จะเริ่มเข้ามาเป็นสัญญาณนำทาง และไม่นานนักโชคใหญ่ ก็จะตามมาเหมือนประตูแห่งทรัพย์ที่เปิดออกกว้างไม่รู้จบ ทุกครั้งที่เราสวดคาถาเรียกทรัพย์ด้วยความศรัทธาเสียงภายในใจเราจะก้องสะท้อนเหมือนระฆังศักดิ์สิทธิ์ที่สั่นสะเทือนถึงฟ้าและดินจิตที่ตั้งมั่นจะเป็นพลังงานที่ปลดปล่อยคลื่นแห่งบุญออกไป และจักรวาลย่อมตอบกลับด้วยการส่งสิ่งดีเข้ามาในชีวิตเส้นทางที่เคยมืดมัว จะเริ่มมีแสงสว่างส่องนำทางเหตุการณ์ที่เคยเป็นอุปสรรค จะถูกเปลี่ยนเป็นโอกาสเหมือนฟ้าที่ปิดมานานแล้ว กลับเปิดกว้างให้เราได้เห็นหนทางใหม่
พลังของคาถาไม่ได้อยู่ที่ถ้อยคำเพียงอย่างเดียวแต่อยู่ที่ความตั้งใจของจิตเมื่อจิตสะอาดและเปี่ยมด้วยศรัทธาคำที่เอ่ยออกมาจะกลายเป็นมนตราอันทรงพลังที่ดึงดูดทรัพย์สินเงินทองและความสำเร็จมาสู่ชีวิตการสวดต่อเนื่องทุกวันเสมือนการสร้างคลังบุญที่เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆและเมื่อบุญถึงเวลาให้ผลสิ่งที่เราปรารถนาย่อมเข้ามาอย่างไม่คาดคิด ชีวิตที่เคยอับจนจะเริ่มพบทางออกความเหนื่อยยากจะค่อยๆคลี่คลายกลายเป็นแรงผลักดันให้ก้าวไปสู่ความรุ่งเรืองเหมือนเรือที่เคยติดโคลนแล้วถูกกระแสน้ำแห่งบุญผลักให้ลอยออกสู่แม่น้ำกว้างเงินทองโชคลาภและโอกาสดีๆจะหลั่งไหลเข้ามาไม่หยุดหากใจเรายังคงมั่นคงในศรัทธา และไม่ละทิ้งการทำความดีควบคู่ไป เมื่อบุญและคาถาผสานกันเป็นหนึ่งเราจะรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงทั้งภายในและภายนอกใจที่เคยหนักก็จะเบาเรื่องที่เคยวุ่นวายก็จะค่อยๆสงบลงและสิ่งที่เคยเป็นไปไม่ได้ก็จะเกิดขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์ทุกสิ่งล้วนเริ่มต้นจากการเปิดใจยอมรับพลังแห่งบุญและตั้งมั่นในความดีงามโดยไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใด
เมื่อคาถาเรียกทรัพย์ถูกสวดด้วยใจที่มั่นคงพลังงานแห่งศรัทธาจะทำงานอย่างต่อเนื่องเหมือนสายน้ำที่ไม่เคยหยุดไหลสายน้ำนั้นชะล้างความขุ่นมัวในใจให้ใสสะอาด และเมื่อใจใสสะอาดสิ่งดีทั้งหลายย่อมไหลเข้ามาเติมเต็มชีวิตอย่างไม่ขาดสายการเงินที่เคยติดขัดก็จะคลี่คลายเหมือนเมฆหมอกที่ถูกลมพัดหายไปเหลือเพียงท้องฟ้าโปร่งใสให้เราได้เห็นหนทางชัดเจน การสวดมนต์และทำบุญนั้นเป็นเหมือนการก่อสร้างสะพานแห่งโชคลาภที่ทอดผ่านจากโลกมนุษย์ไปยังสวรรค์ยิ่งเราสร้างสะพานนี้ด้วยศรัทธาความเพียรและความดีงามมากเท่าไรสะพานก็จะมั่นคงแข็งแรงมากขึ้นเท่านั้น และเมื่อสะพานมั่นคงแล้วโชคลาภและเงินทองก็จะเดินทางมาหาเราอย่างไม่หวาดหวั่นต่ออุปสรรคใดๆเสียงมนตราที่เอ่ยออกมาจากใจไม่เพียงดังก้องในหูเราเองแต่ยังสะท้อนสู่จักรวาลเป็นเสียงเรียกแห่งความหวังความกตัญญู และความเมตตาที่เราแผ่ออกไปพลังเหล่านี้ จะกลับคืนมาเป็นแรงสนับสนุนให้ชีวิตก้าวหน้าทั้งการเงินที่เริ่มมีมากขึ้นการงานที่ราบรื่นขึ้น และความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้างที่เต็มไปด้วยความเมตตาและความเข้าใจ
เมื่อเราสวดไปนานวันจิตใจจะเริ่มเปลี่ยนแปลงจากความวุ่นวายเป็นความสงบจากความหวาดกลัวเป็นความมั่นใจและจากความสิ้นหวังเป็นความหวังใหม่พลังศักดิ์สิทธิ์จะหนุนให้เส้นทางชีวิตมีแต่ความเจริญก้าวหน้าโชคที่เล็กจะกลายเป็นโชคใหญ่สิ่งที่ไม่คาดคิดจะปรากฏเป็นของขวัญจากฟ้าเพื่อยืนยันว่าบุญและคาถาได้ทำงานอย่างแท้จริง ทุกครั้งที่เราสวดคาถาเรียกทรัพย์ด้วยใจสงบเปรียบเสมือนการเปิดประตูรับแสงแห่งบุญเข้ามาในชีวิตประตูบานนี้เมื่อเปิดออกแล้วจะไม่มีสิ่งใดปิดกั้นได้ง่ายๆเหมือนบ้านที่เคยเงียบเหงากลับมีแขกผู้มาเยือนพร้อมของขวัญโชคลาภและเงินทองจะค่อยๆเดินทางเข้ามาเหมือนสายน้ำที่หลั่งไหลไม่รู้จบสิ่งที่เคยพร่องก็จะค่อยๆเติมเต็มสิ่งที่เคยขาดก็จะกลับมาอย่างสมบูรณ์ พลังศักดิ์สิทธิ์จากคาถาจะก่อให้เกิดแรงสั่นสะเทือนในใจทำให้ความกลัวความกังวลและความสิ้นหวังค่อยๆมลายหายไปเหลือเพียงพลังแห่งความเชื่อมั่นและความศรัทธาซึ่งพลังนี้เองจะทำให้การกระทำในชีวิตประจำวันของเรามีทิศทางที่ดีขึ้นการตัดสินใจชัดเจนขึ้นและดึงดูดโอกาสที่ไม่เคยคิดว่าจะได้พบให้เข้ามาใกล้ การทำบุญหนุนนำไปพร้อมกับการสวดมนต์ยังช่วยสร้างรากฐานที่มั่นคงเปรียบเหมือนการปลูกต้นไม้ใหญ่ที่มีรากอย่างลึกในแผ่นดินไม่ว่าจะเจอลมพายุหรือแดดแรงต้นไม้นั้นก็ยังยืนหยัดได้อย่างมั่นคงและเมื่อถึงเวลาต้นไม้ก็จะออกดอกผลเป็นความมั่งคั่งที่เก็บเกี่ยวได้ไม่มีสิ้นสุดการให้ทานการช่วยเหลือผู้อื่นและการรักษาศีลคือปุ๋ยที่บำรุงต้นไม้แห่งบุญนี้ให้เจริญงอมยิ่งขึ้น เมื่อเราสวดต่อไปเรื่อยๆจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อยโชคเล็กๆจะเข้ามาเป็นสัญญาณนำทางก่อนจากนั้นโชคใหญ่จะตามมาเหมือนดวงอาทิตย์ที่ค่อยๆโผล่พ้นขอบฟ้าแล้วส่องแสงเต็มท้องฟ้าบางครั้งเราอาจได้พบโอกาสที่ทำให้ฐานะมั่นคงขึ้นบางครั้งอาจได้รับความช่วยเหลือที่ทำให้ชีวิตก้าวข้ามอุปสรรคไปได้และบางครั้งเงินทองก็จะหลั่งไหลมาอย่างไม่คาดคิด ชีวิตของเราทุกคนต่างดำเนินไปภายใต้กฎแห่งกรรมและบุญบารมีที่สั่งสมมาในอดีตการที่ใครคนหนึ่งจะมีโชคมีทรัพย์มีความสุขความเจริญมิใช่เพียงเพราะความบังเอิญแต่เพราะพลังแห่งบุญที่เกื้อหนุนให้เส้นทางชีวิตนั้นเปิดกว้างออกเมื่อเรามีศรัทธาในพลังบุญเราจะตระหนักได้ว่าไม่มีสิ่งใดที่เกินความสามารถของจิตวิญญาณที่จะดึงดูดเข้ามาได้ หากเรารู้จักเปิดใจยอมรับและวางจิตให้อยู่บนเส้นทางแห่งความดีงามคาถาเรียกทรัพย์นั้นจึงมิได้เป็นเพียงถ้อยคำหากแต่เป็นสะพานเชื่อมโยงระหว่างความตั้งใจของเรากับจักรวาล เป็นเสียงที่ปลุกให้พลังงานแห่งโชคลาภเคลื่อนไหวเข้ามาโอบอุ้มชีวิตให้มั่นคงขึ้นทีละน้อยทุกคำที่เปล่งออกมาด้วยความศรัทธาเปรียบเสมือนค้อนที่ค่อยๆเคาะเปิดประตูแห่งบุญให้กว้างขึ้นเรื่อยๆเมื่อประตูเปิดออกเส้นทางแห่งเงินทองและความสำเร็จย่อมปรากฏให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรม
ในยามที่เราหลับตาตั้งจิตอยู่ในสมาธิแล้วภาวนาขาเรียกทรัพย์เสียงของเรานั้นจะสะท้อนกลับมาที่ใจตนเองก่อนเป็นอันดับแรกใจจะรู้สึกมั่นคงขึ้นเบาขึ้นและเปี่ยมไปด้วยความหวังใหม่แล้วพลังนี้เองที่จะส่งต่อออกไปสู่จักรวาลเหมือนเราจุดตะเกียงเล็กๆในห้องมืดความมืดที่เคยปกคลุมก็จะค่อยๆจางหายจนกระทั่งความสว่างเข้ามาแทนที่เมื่อเราทำซ้ำทุกวันความสว่างนั้นจะขยายใหญ่ขึ้นและในที่สุดก็กลายเป็นแสงแห่งบุญที่ปกป้อง และหนุนนำชะตาชีวิตให้รุ่งเรืองไม่ว่าทางการงานการเงินหรือความรัก ล้วนได้รับอานิสงส์จากการตั้งจิตมั่นและศรัทธาในมนตราแห่งโชคลาภ การเสริมบุญเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้คาถาเรียกทรัพย์ทรงพลังยิ่งขึ้นเพราะบุญเปรียบเสมือนเชื้อไฟที่จะทำให้มนตรานั้นลุกโชนหากสวดคาถา โดยไม่ทำบุญเหมือนมีไฟแต่ไม่มีน้ำมันจึงไม่อาจสว่างไสวไปได้ไกลแต่หากเราสวดมนต์ไปพร้อมกับการทำความดีไม่ว่าจะเป็นการใส่บาตรรักษาศีลปล่อยนกปล่อยปลาหรือแม้กระทั่งการให้อภัยผู้อื่นสิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นเชื้อเพลิงให้ไฟแห่งบุญสว่างไสวและอบอุ่นมากขึ้นจักรวาลจะสะท้อนผลบุญนั้นกลับมาเป็นความสำเร็จในสิ่งที่เราปรารถนาเงินทองที่เคยรั่วไหลก็จะกลับคืนมาอย่างมั่นคง โชคลาภที่เคยหายากก็จะเข้ามาโดยไม่ต้องดิ้นรน เสียงมนตราที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เพียงถ้อยคำแต่เป็นคลื่นพลังงานที่ส่งออกไปเมื่อจักรวาลรับรู้ถึงความตั้งใจนั้นจักรวาลจะส่งสิ่งที่สอดคล้องกันกลับมาให้เราเสมอหากใจเรามุ่งหวังแต่สิ่งดีงามเราจะได้รับสิ่งดีงามหากใจเรามุ่งมั่นเรียกหาความมั่งคั่งพร้อมด้วยความเมตตา และการแบ่งปันความมั่งคั่งนั้นจะมาพร้อมความสุขที่แท้จริงไม่ใช่ความมั่งคั่งที่สร้างความเดือดร้อนแต่เป็นความมั่งคั่งที่ทำให้เรามีเหลือพอที่จะแบ่งปันผู้อื่นต่อไป และยิ่งแบ่งปันมากเท่าใดทรัพย์สินก็จะยิ่งทวีคูณ เหมือนน้ำที่ยิ่งตักออกก็ยิ่งเติมเต็มไม่สิ้นสุด ในบางช่วงเวลาของชีวิตเราอาจรู้สึกเหมือนกำลังติดขัดไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ดูเหมือนจะไม่ราบรื่นเงินทองที่ได้มาก็ไหลออกไปอย่างรวดเร็วการงานที่ทำก็เต็มไปด้วยอุปสรรคหากเราเผชิญช่วงเวลานี้การภาวนาขาเรียกทรัพย์ และเสริมบุญจะเป็นเหมือนเข็มทิศที่ชี้ทางให้เราเดินไปถูกทิศทางจิตที่เคยวุ่นวายจะกลับมาสงบลงใจที่เคยหมดหวังจะกลับมาเปี่ยม ด้วยกำลังใจและนี่คือจุดเริ่มต้นที่พลังงานดีจะไหลเวียนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทุกลมหายใจที่เราสวดมนต์คือการบ่มเพาะบุญในใจให้มั่นคงขึ้นทุกครั้งที่เราทำความดีคือการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งโชคลาภลงในผืนดินแห่งกรรมเมื่อถึงเวลาเมล็ดนั้นก็จะเติบโตแตกกิ่งก้านและออกผลเป็นเงินทองความสุข และความมั่นคงในชีวิตอย่างที่เราไม่คาดคิดหลายคนที่ปฏิบัติอย่างจริงจังย่อมสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นการพบเจอคนที่หยิบยื่นโอกาสให้โดยไม่คาดฝันการได้งานใหม่ที่มั่นคงกว่าที่เคยหรือแม้แต่การได้รับทรัพย์สินที่มาจากความบังเอิญแต่แท้จริงแล้วไม่ใช่บังเอิญ หากแต่เป็นผลแห่งบุญและคาถาที่ทำงานอย่างกลมกลืน จงเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งที่เราทำด้วยศรัทธาจะไม่สูญเปล่าแม้วันนี้ผลจะยังไม่ปรากฏแต่เมื่อถึงเวลาบุญจะทำหน้าที่เป็นแรงดึงดูดให้สิ่งดีทั้งหลายเข้ามาอย่างเกินความคาดหมาย และเมื่อเรายังคงเดินบนเส้นทางแห่งความดีทำบุญเสริมบารมี และสวดคาถาเรียกทรัพย์ด้วยใจมั่นคงเส้นทางชีวิตเราจะเปลี่ยนไปจากความมืดมนเป็นสว่างไสวจากความขัดสนเป็นความ อุดมสมบูรณ์และจากความสิ้นหวังเป็นความสุขสงบอย่างแท้จริง